สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมในช่องเกษตรไร้พรมแดน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชม ป่ายางนาธรรมชาตินะครับ ว่า เขาจะใหญ่โตได้ขนาดไหน ในป่าธรรมชาติที่ไม่มีคนปลูกในพื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำนะครับ อยู่จังหวัดชัยนาทเป็นพื้นที่ของ สวนป่ายางนาหรือป่ายางนาโดยเฉพาะเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน ป่ายางนาที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ระยะห่างจาก ต้นหนึ่งไปต้นหนึ่ง ไม่น่าจะต่ำกว่า 8 เมตรถึง 10 เมตรนะครับ ข้างล่างแทบจะไม่มีต้นไม้อย่างอื่นสามารถ เจริญเติบโตได้ เพราะว่าต้นยางนาเขามีพื้นที่ เขาต้องใช้พื้นที่เยอะเวลาเขาเจริญเติบโต ป่าที่ผมถ่ายอยู่นี้เป็นป่า ธรรมชาตินะครับอยู่ที่ จังหวัดชัยนาทอำเภอสรรบุรีอยู่แถวแม่น้ำน้อยนะครับ พื้นที่บริเวณนี้สมัยก่อนเป็นพื้นที่ที่มีต้นยางนา แทบจะว่าเยอะมากที่สุดในประเทศไทยก็ได้นะครับ ของเส้นทางแม่น้ำน้อย แต่ละต้นไม่ต่ำกว่า2 คนโอบครับ ต้นนี้ ไปถึง ต้นนี้ น่าจะประมาณ10 เมตรนะครับ แล้วก็ต้นนี้ไปถึง ต้นนี้ ต้นนี้นะครับ ก็ น่าจะถึง10 เมตรครับ แล้วกลับมาต้นเดิมครับ ต้นนี้ ซ้ายอยู่ซ้ายมือผมนะครับ มาขวามือผมครับต้นนี้ห่างกันก็ น่าจะ 8-9 เมตรเห็นจะได้นะครับ แต่ดูระหว่างกลางครับ ไม่มี ต้นไม้ ชนิดไหนขึ้นได้นะครับ ดูกันครับว่าขนาด ธรรมชาติเลือกสรรไว้ ประมาณความห่างของต้น8 คูณ 10 เมตรหรือ10 คูณ 10 เมตร กิ่งก้านสาขาของเขาที่อยู่ข้างบน แทบจะชนกัน ทั้งหมดเลยนะครับ พี่น้องท่านไหนที่กำลังคิดจะปลูก4 คูณ 4 หรือ5 คูณ 6 เมตร เอาไปพิจารณาได้นะครับ ว่า ระยะห่างที่เราปลูกนั้นสมควรกับการ ที่ต้นยางนาเขาเติบโตเองไหม ตามที่เห็นอยู่เนี่ยต้นยางนาแต่ละต้นสูงไม่ต่ำกว่า 25-30 เมตรนะครับ ไม้ข้างล่าง เป็นไม้ชั้นรองลงมา แทบจะไม่มีต้นไหนเติบโตได้เลยครับ เพราะว่าแดดส่องลงข้างล่างไม่ถึง มองดูรอบๆครับ แล้วเรามาดูอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกัน กับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ เราจะเห็นว่า พื้นที่ บริเวณ ใต้ต้นยางนาที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ แปลงนี้ป่านี่เป็นป่ายางนา ทั้งป่าเลยนะครับ ต้นใหญ่บ้างเล็กบ้าง ส่วนมากมีแต่ต้นใหญ่นะครับ ดูพื้นที่ข้างล่างต้นยางนาครับ จะเห็นได้ว่า ไม่มีต้นไม้ชนิดอื่นขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าเราคิดจะปลูกไม้ยางนาคู่กับไม้ยางอื่น ผมว่า เราควรจะปลูกเฉพาะ ไม้ยางนาอย่างเดียวนะครับเพราะต้นไม้อย่างอื่นของเราที่เราปลูกร่วมกับ ไม้ยางนา ผมว่าไม่โตแน่นอนครับ เพราะพื้นที่ แปลงนี้เป็นพื้นที่ป่าดั้งเดิมของยางนา มันแทบจะไม่มีไม้ อื่นหรือไม้ชนิดอื่นเกิดขึ้นเลยนะครับ ครับ
ต้นมันหนาแน่นกว่านี้
ครับผม นี่ครับเราก็เจอเจ้าของพื้นที่ครับเจ้าของป่าไม้ยางนาตามธรรมชาติครับ ตาครับ
นี่มันก็ประมาณ หลังจาก 2,500 อ่ะ อย่าง
แล้วครับ
ชุดเนี้ย
ครับผม
พอสมัยก่อน 2,500 น้ำมันท่วม
ครับ
พอน้ำมันท่วมแล้วสับปะรดขนุนตายหมดทีนี้ลูกยาง มันก็จะปลิวหล่นทีนี้ขึ้นยังก็โอ้โห ขึ้นทียิบเลยทีนี้มันทำประโยชน์ไม่ได้เขาก็ ตัดเอาไปเผาถ่านกันต้นขนาด
ครับ พอต้นยางนามันขึ้นได้ ต้นไม้อย่างอื่นมันขึ้นไม่ได้เลย
เพราะว่า ช่วงนั้นนะไอ้สับปะรดมัน นะ
ครับ
ลูกมันก็หล่นค้าง
ครับ
มีต้นขนุนมีสับปะรด ส่วนมากจะเป็นดงสับปะรดหมด
อ๋อแถวนี้แต่ก่อนเป็นดงสับปะรดนะครับแล้วมีต้นยางนานิดๆหน่อยๆไม่เยอะ
มี ต้นเก่าๆแก่ๆใหญ่ๆ
ครับ
ทีนี้พอสับปะรดตายแล้ว ลูกมันก็หล่นถึงดิน
ครับ
เยอะ เนี่ยหลานมันก็เพาะชำกล้าอยู่
อ๋อครับ
อยู่ไอ้แบบป่าไม้ชัยนาท
ครับผม
ก็เพาะเยอะ ส่งเลย ทางการเขาให้ส่ง
ไอ้ต้นที่เราเห็นเนี่ยก็ประมาณ40ปีได้ไหมครับ30-40ปีไหม
กว่านะตั้งแต่ 2,500 มา
อ๋อต้นพวกนี้นะครับ
เนี่ยระดับ50 ปีขึ้น
ต้นยางนาที่เราเห็นเนี่ยครับ
มันประมาณ60 ปีอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าของสวนเขาบอกว่าประมาณ 50-60 ปีขึ้นนะครับ แต่จะปลูกขนาดที่ เราบอกกันว่า4 คูณ 5 เมตรหรือ5 คูณ 6 เมตร ดูไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ
มันก็ได้
มัน
แต่มันก็ทีหน่อยพอรายใหญ่
ไม่ได้ครับต้นมันไม่โต
เราก็เอาออก มันจะโตน้อยหน่อย
ครับ
มันถี่ไป ถ้าสักยังต้องขยายอะใหม่ๆปลูกที่แล้วมันไม่โต ต้องเอาเว้นต้นเอาไว้ต้น
นี่เป็นตัวอย่างให้เกษตรกรหรือคนที่คิดจะปลูก
ฝนแรงๆฝนแรง
ดูได้เลยนะครับ
ฝนแรงๆมันก็โตทันอันเนี้ยเพราะว่าอันนี้ถ้าเราจะไปใช้สอยก่อสร้างเนี่ย
ครับ
คือมันมีน้ำมันรักษาตัวมัน ปลวกจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกไอ้มอดเมิดอะไม่ค่อยกิน
ครับ
ถ้าไม้เช่นไม้มะม่วงไม้อะไรไม่มีน้ำมันมันเนี่ยมันก็ผุง่าย
ครับ
ส่วนไอ้ไม้ยางเนี่ยมันมีน้ำมันรักษาตัวเขาอยู่
พื้นที่ป่ายางนาส่วนนี้ อายุ ตามที่เจ้าของสวนเขาบอกมานะครับ ไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีนะครับ ไม้ยางนาเกิดขึ้นที่ไหนไม้อย่างอื่น ที่เราจะเอามาปลูก ร่วมกับเขาครับ แทบจะไม่สามารถเติบโตได้เลยนะครับ ถ้าใครคิดว่า ปลูกระยะ 3-4 เมตรคูณ 6 เมตร หรือ 5ลองดูนะครับว่า เราปลูก ต้นมะค่าต้นพะยูงต้นประดู่ หรือไม้ที่ต้นเล็กกว่าต้นยางนาและห่างจากต้นยางนาแค่ 3-4 เมตร เราดูครับว่าต้นไม้ ของเราจะโตไหม ป่าธรรมชาติป่านี้ เป็นตัวอย่าง หรือเป็นรูปแบบ ที่สมบูรณ์แบบที่ใครๆหลายๆคนสามารถเอาไปปรับ ใช้ในกับสวนของตัวเองได้นะครับ พื้นที่โดยรอบครับ ของ ยางนาที่เกิดเองตามธรรมชาติของสวนนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ลองนำไปปรับสวนที่ตัวเองเพิ่งปลูกหรือตัวเอง ที่กำลังจะปลูกหรือบางคนกำลังหาข้อมูลว่า เราควรจะปลูกขนาดไหน ห่างกันแค่ไหน วิดีโอนี้เป็นคำตอบให้คุณได้ครับ ดูแล้วถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ